ลูกสาวศรเพชรตัดพ้อหลังปิดตำนาน หนุ่มนาเสียงเด็ด ใจแทบขาดไม่ได้ลาสักคำ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการเสียเพชรเม็ดงามของวงการเพลงลูกทุ่ง อย่างศรเพชรศรสุพรรณที่ได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อลูกชายได้แจ้งข่าวเศร้ากลางดึกว่า หลับให้สบายนะครับพ่อ พ่อเหนื่อยมามากแล้ว ผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด เสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไป กำหนดการเคลื่อนศพรดน้ำศพคุณพ่อศรเพชรศรสุพรรณ ณ วัดยางไทยเจริญผล อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดบ้านเกิด สิบสองนาฬิกา เคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลศิริราช เส้นทางบางบัวทอง วัดไผ่โรงวัว สองพี่น้อง สิบหกนาฬิการดน้ำศพ และล่าสุดต้องขอส่งกำลังใจให้กับลูกสาวของศรเพชร หลังตัดพ้อ หลังตัดพ้อปิดตำนาน หนุ่มนาเสียงเด็ด ใจแทบขาดไม่ได้ลาสักคำ โดยงานนี้ทางด้านของหนุ่งหนิง ศรสุพรรณ ก็ได้เผยข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า หลับให้สบายนะพ่อ รักพ่อที่สุดในโลก มีอะไรที่ยังไม่ได้บอกพ่อตั้งหลายอย่าง อยากให้พ่อตื่นขึ้นมาฟังก่อน แปดทับหนึ่งทับหกห้า ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที หนิงทำเต็มที่แล้วนะพ่อ ใจหนิงจะขาดแล้วพ่อ สุดท้ายทีมข่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรสุพรรณด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ